สวัสดีค่ะ topsib เบียนภาพยนตร์รักสุดซึ้งที่ตราตรึงในหัวใจคอหนังตลอดกาลและคงนึกถึงเรื่องไททานิกนอกจากบทน้ำตาท่วมจอแล้ว ยังได้นักแสดงคุณภาพชั้นจัดเต็มมาร่วมงานหลายท่าน และการันตีด้วย 11 รางวัลออสการ์กันเลย แต่หลังจากแสดงจบแล้ว พวกเขาแยกย้ายไปไหนทำอะไรกันบ้าง หากคุณเห็นพวกเขาเหล่านี้อาจจะอึ้งทึ่งไปเลยก็ได้นะ เบอร์นาร์ด ฮิล รับบทกัปตันเอ็ดเวิร์ด จอห์นสมิธ คุณหน้าคุ้นตากันดีใช่ไหมคะสำหรับกัปตันเอ็ดเวิร์ด จอห์นสมิธตัวละครสำคัญของภาพยนตร์ไททานิกผู้ทำหน้าที่บนเรือจนวาระสุดท้าย สร้างความประทับใจให้ไม่รู้ลืม ซึ่งในครั้งนั้นก็ได้นักแสดงฝีมือเฉียบอย่างเบอร์นาร์ด ฮิลผู้มีผลงานทั้งในด้านละครโทรทัศน์ ภาพยนตร์ รวมไปถึงละครเวทีมารับบทนี้ค่ะ หลังจากสร้างความประทับใจไปแล้ว เขายังตอกย้ำให้แฟนๆ จดจำอีกครั้งกับบทบาทเทโอเดน กษัตริย์แห่งโรฮัน จากภาพยนตร์ไตรภาคเรื่อง Lord of the Ring งานนี้เลยทำให้เขาคว้ารางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมไปครองหลายรายการ และเรื่องนี้ยังกวาดรางวัลออสการ์มาถึง 11 สาขา เทียบเท่ากับเรื่องไททานิกได้อีกด้วย เรียกได้ว่าไปกันให้สุดจริงๆ และล่าสุดในปี 2016 เขายังได้รับบทนำในภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้เรื่อง Golden Year แม้อายุอานามของป๋าจะปาเข้าไปแล้ว 70 ปีก็ตาม ฟาดมันกระจุยทุกบทแบบนี้ นี่สินะที่เรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งเผ็ดจริงๆ เคต วินสเล็ตรับบทโรส นางเอกของเรื่องหญิงสูงศักดิ์ชาวอังกฤษวัย 17 ปี ที่ตีตั๋วเรือไททานิกกับอเมริกาพร้อมครอบครัว รับบทโดยนักแสดงเจ้าบทบาทมากความสามารถอย่างเคท วินสเล็ตเธอมักถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมแทบทุกเรื่องที่เล่น แน่นอนรวมถึงเรื่องไททานิกด้วย หลังจากดังเป็นพลุแตก สาวเคทก็เดินหน้าสร้างผลงานในวงการภาพยนตร์อย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในหนังที่สร้างชื่อให้เธออย่างถล่มทลายพอๆกับไททานิคคือ Neverland แดนรักมหัศจรรย์ปี 2004 ในบทบาทซันเวียลูวาลินเดวี และในปี 2009 เคทก็คว้าเกียรติยศสูงสุดในอาชีพนักแสดงมาครองได้สำเร็จกับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากบทฮันนาชมิดในภาพยนตร์เรื่อง The Reader และแม้ผลงานเรื่องไททานิกจะผ่านไปแล้วถึง 23 ปี แต่เคทและผู้กำกับเจมส์คาเมรอนจะมีผลงานร่วมกันให้เราได้ชมกันอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่องอวตาร 2 ซึ่งมีกำหนดฉายไปปีหน้าด้วยล่ะค่ะ ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ รับบทแจ็ค ดอว์สัน เชื่อว่าพูดถึงชื่อนี้ไม่มีแฟนหนังคนไหนไม่รู้จักเขา ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ผู้เป็นสุดยอดของวงการทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ซึ่งก่อนจะมารับบทแจ็คในภาพยนตร์ไททานิคเขาเคยได้รับรางวัลนักแสดงชายสมทบยอดเยี่ยมจากเรื่องรักแท้เลือกไม่ได้มาแล้ว หลังโด่งดังเป็นพลุแตกจากไททานิค ลีโอนาร์โด ยังเดินหน้าฝากผลงานสุดประทับใจไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นจับให้ได้ถ้านายแน่จริง จิตพิฆาตโลก คนจะรวยช่วยไม่ได้ แม้จะเคยคว้ารางวัลออสการ์สาขาดารานำฝ่ายชายมาครองได้สมัยเดียว ในปี 2016 จากเรื่องต้องรอด แต่ตลอดอาชีพนักแสดงหนุ่มคนนี้ เล่นเรื่องไหนปังทุกเรื่อง นอกจากนี้ในปี 2004 เขาได้ก่อตั้ง Appian Way Production บริษัทสร้างภาพยนตร์ ซีรีส์ และสารคดี โดยผลงานส่วนใหญ่ลีโอนาร์โดได้ลงมือเป็นผู้สร้างด้วยตนเอง รวมถึงแสดงนำในบางเรื่องด้วย เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้วงการจริงๆ บิลลี่เซน รับบทเซลดอนฮอกลีย์ นักแสดงผู้คร่ำหวอดในวงการภาพยนตร์ตั้งแต่ยุค 1980 จนถึงปัจจุบัน คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากบิลลี่เซน นักแสดงเจ้าบทบาทที่แจ้งเกิดจากภาพยนตร์ยอดฮิตเจาะเวลาหาอดีต ก่อนจะมารับบทบาทสำคัญในไททานิกอย่างเซลดอนฮอกลีย์คู่หมั้นของโรส ซึ่งเป็นหนึ่งตัวละครที่ผู้ชมไม่มีวันลืมแน่ๆ โดยหลังจากฝากผลงานไว้กับไททานิก บิลลี่เซนก็เดินหน้าแสดงภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง อย่างเช่น The Believer Zoolander และ Final Kill แต่เชื่อไหมคะว่าหนุ่มคนนี้นอกจากจะหน้าเป๊ะ แล้วเสียงยังปังด้วย เพราะเขารับหน้าที่พากย์เสียงให้ตัวละครจอห์นลอฟในการ์ตูนเรื่องโพคาฮอนทัส 2 ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ บิลลี่เซนเขามีผลงานด้านการกำกับอีกด้วย โดยเขาได้มีส่วนร่วมในงานเบื้องหลังของภาพยนตร์ที่เขาเล่นหลายเรื่อง เช่น ผ่านนรกโซนเดือด Fish Tales รวมถึง Final Kill ที่เพิ่งฉายเมื่อต้นปีด้วยล่ะ เรียกว่าเก่งรอบด้านจริงๆนะคะเนี่ย เดนนี่ นุชชี รับบท ฟาบริซิโอ ดีรอสซี อีกหนึ่งนักแสดงที่มีผลงานตีคู่มากับบิลลี่เซน คงต้องขอกล่าวถึงเดนนี่ นุชชี นักแสดงแอคชั่นที่ทุกคนต้องเห็นเขาผ่านๆในภาพยนตร์แนวระทึกขวัญกันมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Crimson Tide หรือ World Trade Center และอีกหลายเรื่อง แม้เดนนี่จะไม่ค่อยได้รับบทหลักของเรื่อง แต่ทุกคาแรคเตอร์ที่เขาเล่นนั้น เท่อย่าบอกใครเลยล่ะ ในช่วงปี 1996 ถึง 1997 แดนนี่ได้ร่วมแสดงในหนังที่ได้รับความนิยมสูง และสร้างรายได้มหาศาลถึง 3 เรื่อง ก็คือ The Rock Eraser และ Titanic ในบทฟาบริซิโอ เพื่อนชาวอิตาลีของแจ็ค เรียกได้ว่าเป็นช่วง 20 เดือนทองของแดนนี่เขาเลยล่ะ ในส่วนของงานจอแก้ว แดนนี่ก็ได้รับเชิญไปร่วมแสดงอยู่ไม่น้อย แต่เมื่อได้รับบทหลักอย่างไมค์ฟอสเตอร์จากซีรีส์ The Foster ก็สร้างปรากฏการณ์ละครที่ได้รับคะแนนนิยมอย่างสูง พร้อมถูกเสนอเข้าชิงรางวัลหลายรายการ แม้ไม่ว่าจะจับงานไหนก็ดังเปรี้ยงทุกชิ้นเลยนะคะ ฟรานเชส ฟิชเชอร์ รับบทรูธเดวิดบูเคเตอร์ ก่อนจะมารับบทรูธเดวิดบูเคเตอร์ แม่ของนางเอกโรสในไททานิกนั้น ฟรานเชส ฟิชเชอร์ เคยมีผลงานมากมาย ทั้งละครทีวี เรื่อง The Eight of the Nine ในบทเดโบราซักซอน ก่อนจะเริ่มโด่งดังจากบทสตรอเบอรี่อลิสในเรื่องไถ่บาปด้วยบุญปืน และมาปังแบบช้างฉุดไม่อยู่ กับบทบาทรูธบูเคเตอร์ในไททานิกนี่แหละ หลังหนังฟอร์มยักษ์ประสบความสำเร็จไปแล้ว ฟรานเชสยังคงวนเวียนอยู่ในวงการแสดงอย่างไม่ขาดสาย อย่างการปรากฏตัวในเรื่องวิกฤตแดนประหาร The Kingdom ยุทธการเดือดล่าข้ามแผ่นดิน ภาพปริศนา ล่าระทึกโลก หรือเป็นตัวแสดงประกอบในซีรีส์เรื่อง Watchmen ที่ปิดซีซั่นแรกไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ล่าสุด ฟรานเชสกำลังอยู่ระหว่างถ่ายทำภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ของ Netflix เรื่อง Holiday ส่วนจะออกอากาศเมื่อไหร่นั้น มารอติดตามกำหนดการไปพร้อมกันเลย เคที่เบส รับบทมอลลี่บราวน์ มอลลี่บราวน์หนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือไททานิก เธอเป็นนักกิจกรรมสังคม และเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการอพยพผู้โดยสารในช่วงที่เรือกำลังจม หลังจากเธอเสียชีวิตไปแล้ว ผู้คนต่างสดุดีเธอว่ามอลลี่บราวน์ผู้ไม่มีวันจม เพื่อเป็นการให้เกียรติ ซึ่งบุคคลโลกไม่ลืมนี้ รับบทโดยเคที่เบส นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ ผู้ฝากผลงานการแสดงและการกำกับไว้กว่า 200 ชิ้น ทั้งด้านงานภาพยนตร์ งานละคร และละครเวที การันตีความเจ๋งด้วยรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมของออสการ์และลูกโลกทองคำจากเรื่องอ่านแล้วคลั่ง และการมารับบทบาทสำคัญในไททานิกนี้ ส่งผลให้เธอได้รางวัลนักแสดงสมทบยอดนิยมจาก Blockbuster Entertainment Award มาเพิ่มด้วยค่ะ ปัจจุบันเคที่กำลังเดินหน้าถ่ายทำซีรีส์สยองขวัญ American Horror Story ซีซั่นที่ 10 ซึ่งจะฉายในปีหน้า ต่อด้วยภาพยนตร์เรื่อง The Miracle Club ที่จะถ่ายทำในปีหน้า และออกฉายในปี 2022 รอติดตามกันได้เลยนะคะ เดวิด วอร์เนอร์ รับบทสไปเซอร์เลิฟจอย เดวิด วอร์เนอร์ อีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ ผู้ครบเครื่องเรื่องต้มยำ ผู้ที่โผล่มาในไททานิกแม้จะรับบทเป็นสไปเซอร์เลิฟจอย บอดี้การ์ดของเซลดอน แต่เรียกว่าผลงานดี มีทีเด็ด เขาจึงได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลสาขาการแสดงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ก่อนหน้าจะมารับบทนี้ เดวิดมีผลงานเยอะมาก ตั้งแต่ปี 1962 เช่น มอร์แกน และ Time After Time ส่วนผลงานเรื่องล่าสุดของเดวิดคือการเป็นส่วนหนึ่งในภาคต่อของภาพยนตร์เพลงสุดฮิตจากค่าย Walt Disney Mary Poppins Return เมื่อปี 2018 ที่ผ่านมา นอกจากจะเก่งด้านงานแสดงแล้ว งานพากย์ของป๋าแกก็จัดจ้านในย่านฮอลลีวูดนะสำหรับผลงานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ต้องยกให้แฟรนไชส์ Star Trek ที่ป๋าเดวิดของเราได้มีส่วนให้เสียงทั้งในเวอร์ชันละครโทรทัศน์ ภาพยนตร์ และวิดีโอเกมกันเลย ขายเสียงแถมไม่ขายหน้า ขอยกนิ้วให้ป๋าแกจริงๆเลย ซูซี่ อมิส รับบท ลิซซี่ แคลเวิร์ด อย่างที่ทราบกันว่าไททานิคภาพยนตร์อมตะเรื่องนี้สร้างสรรค์และกำกับโดยสุดยอดผู้กำกับเจมส์ คาเมรอน ซึ่งนอกจากจะได้รับคำชมและรางวัลมากมาย แล้วป๋าเจมส์ยังได้โชคอีกชั้นคือ ภรรยาของเขาในปัจจุบัน ลูซี่ อมิส ผู้รับบทเป็นลิซซี่ แคลเวิร์ด หลานสาวของโรส ที่ตามคุณย่าของเธอในวัยชรา มาพบกับทีมงานสำรวจเรือไททานิค หลังจากนั้นในปี 1999 เธอได้เกษียณตัวเองจากวงการบันเทิง ด้วยการแสดงเรื่องสุดท้ายของเธอคือ Judgment Day และแต่งงานกับเจมส์ คาเมรอนในปี 2000 ต่อมาในปี 2005 เธอได้ก่อตั้งโรงเรียนเอกชนมิวส์ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งแรกของอเมริกาที่มีโปรแกรมอาหารกลางวันแบบมังสวิรัติพร้อมทั้งระบบการจัดการภายในที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเธอยังมีผลงานด้านสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง แถมมีฟาร์มและธุรกิจออร์แกนิกของครอบครัวอีกด้วย เรียกว่ารักน้ำ รักป่า รักซากุระ เอ้ย รักธรรมชาติจริงๆเลยนะคะเนี่ย กอเรีย สจวต รับบทโรส ในยุคปัจจุบัน เนื้อหาของภาพยนตร์ไททานิคถูกถ่ายทอดโดยการเล่าเรื่องผ่านตัวละครโรส นางเอกในวัยชราหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือล่มในครั้งนั้น เธอได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสร้อยคอ หัวใจมหาสมุทร และเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเรือลำนั้นแบบหมดเปลือก โดยขณะที่รับบทนี้ กอเรีย สจวต มีอายุถึง 86 ปี เธอเข้าสู่วงการมายาในปี 1931 โดยการแสดงละครเวทีเรื่อง The Seagull และเริ่มโด่งดังในอีก 2 ปีต่อมาจากเรื่องมนุษย์ล่องหน จนกระทั่งปี 1944 กอเรียได้เริ่มหันมาทำงานด้านจิตรกรรม ทั้งภาพสีน้ำมันและภาพพิมพ์เป็นเวลาเกือบ 30 ปี ก่อนจะกลับคืนสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง พร้อมทำหนังสือรวมภาพงานศิลปะไปพร้อมกัน จนกระทั่งกลับมาโด่งดังอีกครั้งกับบทโรสในวัยชรา แถมผลงานครั้งนี้ยังทำให้เธอกลายเป็นนักแสดงที่อายุมากที่สุดที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม รวมถึงรางวัลลูกโลกทองคำในสาขาเดียวกันอีกด้วย กอเรียได้จากโลกนี้ไปในปี 2010 ขณะอายุ 100 ปี
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ